โอเค ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เขาประกาศเกมต่อไป หรือที่มันลือกันว่า GTA หก GTA หก เนี่ย เอาจริงยังไม่รู้ แต่ของจริงมาแล้วว่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่รู้ผมฝันไปหรือเปล่า ถ้าฝันไปยังไงก็ฝากคนปลุกด้วย แต่ยังไงนี่ก็มาแล้วนะ โพสต์ของ Rockstar Games ของแท้เลยเขาประกาศว่าในเดือนหน้า หรือว่าเดือนธันวาคมเนี่ย จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของบริษัท Rockstar Games นี้ แล้วก็จะมีการประกาศเกม เอ่อ เป็น trailer ของเกม จี ที เอ ภาคต่อไป ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่หลายคนกลัวกัน เพราะว่าแม่งกำกลัวมากๆ หลายคนตีความว่า เอ้ย จี ที เอ หก จี ที เอ หก แน่ๆเลย แต่เนี่ย ด้วยข้อความที่มันบอกว่า next Grand Theft Auto ก็คือเขาไม่ได้บอกว่าจะเป็น จี ที เอ หก หรือเปล่า เขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นภาคต่อไปไหม หรือมันคืออะไร เนี่ยที่แน่ๆเนี่ย น่าจะไม่ใช่รีเมค น่าจะไม่ใช่แบบเอ่อ remaster อะไรอย่างงี้ มันน่าจะเป็นภาคใหม่ แต่ว่าผมคิดว่านะ อาจจะไม่ใช่ภาค หก อาจจะเป็นภาคที่แยกออกมา เหมือนกับเป็นภาค San Andreas อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นภาค San Andreas อะไรอย่างงี้ อันนี้เดานะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องเล่นคำ ทำไมไม่บอกตรงๆไปเลยว่ามันคือภาคอะไรหรืออะไรอย่างงี้ ผมเคยเห็นค่ายเกมไหนแม่งแบบกำกวมแบบนี้มาก่อน แต่ยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีโคตรๆเลยที่ในเดือนข้างหน้าเนี่ย เขาบอกว่าประมาณต้นเดือนนะ จะมีตัวอย่างเกมนี้ปล่อยออกมาแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขามักจะประกาศก่อนว่ามีเกมนี้ใกล้จะออกมาแล้วเขาถึงค่อยจะประกาศว่า trailer มันออกตอนไหนอะไรอย่างนี้ อย่างเกม Red Dead เนี่ยเขาจะประกาศก่อนว่าเกม Red Dead มันก็จะออกมาแล้วนะ แล้วจะมี trailer มาตามมาทีหลัง แต่ว่านี่เขาประกาศ trailer ก่อนก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะว่ามันแปลกๆ แต่ยังไงนี่ก็โอ้โคตร hype เลยนะที่มันจะมี trailer ของจริงมาสักทีไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปแบบว่าหลอนเกี่ยวกับข่าวลวงอะไรอย่างเงี้ยแหละอ๋อแต่ก็ฝากบอกอีกนิดนึงสำหรับคนที่ไม่รู้เกมมันยังไม่ออกมาเว้ย มันแบบถึงจะมี trailer มันก็จริง แต่ว่าปกติของค่ายเนี่ยค่าย Rockstar เนี่ยเขามักจะปล่อย trailer ออกมาใช่ไหมแล้วก็รอไปประมาณปีนึงอ่ะหรือประมาณปีสองปีเนี่ยรอไปก่อน เพราะว่ารอโปรโมทรอให้คนรู้รอให้แบบรอจังหวะดีๆ ก่อนที่เขาจะปล่อยเกมออกมา ไม่ใช่ว่าปล่อย trailer แล้วพรุ่งนี้ปล่อยเกมมาเลยอะไรอย่างงี้เขาไม่ค่อยทำนะ แต่ยังไงก็รอติดตามกันดูแล้วกันให้ตีไปก่อนว่าสมมติ trailer ออกมาแล้ว อีกสักอย่างน้อยหนึ่งปีอ่ะเกมจริงมันถึงจะออกเพราะงั้นไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะสำหรับคนที่แบบเอ่ออยากจะเล่นอะไรอย่างงี้ ผมคนนึงก็อยากเล่นแหละ แต่ว่ามันต้องรอไปก่อนอ่ะแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าความจริงมันเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันดูใน trailer ตอนต้นเดือนธันวาตามที่เขาบอกเลย ไม่รู้ว่าวันไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้นเดือนจริงไหม แต่ยังไงเขาก็ให้คำสัญญามาแล้วก็ฝากรอกันด้วยละกัน หวังว่าเปิดตัว จี ที เอ ภาคต่อไปก็น่าจะมี จี ที เอ Online ภาคต่อไปด้วย อันนี้เดานะ ไม่รู้เด็กใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วกัน